คิดว่าแบบไม่ให้คิดถึงเขาแต่หัวใจมันก็คิดถึงเขาอยู่
อ๋อ เดี๋ยวผมลูบให้ครับเดี๋ยวหายหาย
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
อ๋อไม่เป็นไรนะลูกโอโอเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยนากาเรียกคุณหมอใหญ่ทำแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้
หมอ
ไม่เป็นไรหมอหมอเอาอยู่หมอเอาอยู่หมออยู่ไม่
หมอนะครับหมอ
โอ้โห
เป็นไรหมอผ่านเคสนี้มามากมาย
โอ้โหโอ้โห
นะเดี๋ยวหมอเติมต่อแขนให้เอง อ่ะต่อ
เอ้ยโอ้ย
นี่เอา
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โหพี่
เฮ้ย
เฮ้ยต่อได้เหรอ
เฮ้ยไม่ไง
ได้เฉย
เฮ้ยเอา
ส
เอา
สสมสมแล้วที่เป็น
ไม่สมจริง
ใช่หมอผ่าน
สมแล้วที่เป็นศาสตราจารย์
ด
ที่มีประสบีการณ์มากว่ายี่สิบปี
หมอไม่อยากจะมาทีนี้เรามาวินิจฉัยโรคกันดีกว่าเริ่มแรกเรามาดูที่เท้าก่อน
ใช่
ครับผม
นี่ ลองจับเท้าดูปุ๊บ
ดูเท้าแล้ว
ลองอ่าอ่านักศึกษาจับอีกข้างหนึ่งไปจับอีกข้างหนึ่ง
อ๋อ ได้ครับได้เออเออได้ครับได้ได้
มาจับมาจับมาจับผมให้คุณได้มีประสบการณ์ในครั้งนี้
มีเวลาไม่มากจับใช่ไหมเอาแหวก
เออครับผม
แหวกคนละข้าง
แม็ก อาแฟกแล้วครับผม
จริง
เอาหมอหมอดูตรงเอ่อ
กลาง
fellow fellow ดูตรงกลางหน่อยสิว่าเป็นยังไง
ครับผม
เออ
เกิดมี
เอ่อตอนนี้ ตอนตอนนี้ตอนนี้ผมคิดว่าเส้นประสาทฝั่ง ฝั่งทางขาซ้ายเนี่ย
อ๋อเจมิไนส์
มันมัน
เฮ้ยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่อันนี้
มัน มัน
อ๋อ
มันมันมันส่งผลมันมันส่งผลมันส่งผลกระตุ้นถึงแขนขวาของผู้ป่วยครับผม
อ๋อครับผม
ใช่
สุดท้าย
ค่อน ค่อนข้างที่จะ
อ่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอทดสอบเดี๋ยวผมขอทดสอบ
อ๋อ
เอ่อ muscle muscle reaction ของ
โอ้โห อ๋อการการตอบโต้กลับใช่ไหมครับผม
ของทางนี้ก่อน ใช่ใช่ใช่
ไหนดูสิ
อ๋อถือว่าการรับรู้ของผู้ป่วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเช็คก่อนคนไข้เจ็บไหมครับแบบนี้เจ็บไหมครับคนไข้
เฮ้ยโอ้
อ่า
เจ็บไหม
โห
คนไข้เจ็บไหมครับ
เออ เออ
คนไข้บอกว่าไม่เจ็บลองจับอีกข้างหนึ่งสิ
หมอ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 เลือดเลือดคนไข้จะหมดตัวหมอ
คนไข้
นี่
หมอเลือด
มัน
ผมเรียนรู้เร็วเป็นไงล่ะครับผม
มันเป็นการเช็คมันเป็นการเช็คว่าคนไข้เจ็บไหมว่าดูอาการว่าส่วนไหนมีปัญหาที่ส่วนไหนอ่ะลองถอดแขนสองข้างก่อนคนไข้เจ็บไหมครับ
โอ้โห อ๋อ บ้าน
แล้วข้างนี้เจ็บไหมครับ
หมอหมอเลือดคนไข้เลือดหมดตัว
โอ้ยอ๋ออ๋อ
หมอ
อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้
ครับผม
อันอันดับแรกอันดับแรกให้ให้
เราต้องให้ยาชาก่อน
ให้ให้เลือกคนไข้ก่อนไหมหมอ
อะ
อืม
ให้เลือดคนไข้ก่อนไหมครับ
อ่า
เลือดคืออะไร
เอา
เลือด เลือดนะครับหมอเลือด
อ๋อ
อ๋อบัตรเลเวลคือต่ำแล้วครับตอนนี้หลับต่ำแล้วเออ
อันนี้เอา เอาไป เลือด
ไหนเลือด
ไหนเลือดอ่ะ
หมอครับ
เลือดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนหมอ
อ้าวไม่เป็นไรหมออยู่หมออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวผม
เอ้ยทำไมเขา
เดี๋ยวหมอขอเบิกเลือดหน่อย
ขอเข้าไปเบิกก่อน ขอเข้าไปเบิกก่อนนี่มันบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมเขาไม่กิน
นี่ มันใช่เลือดหรือเปล่า
เอาเอาเอา
เฮ้ย
ไม่น่าใช่เลือด
เฮ้ยโอ้ยมาฉกจากมือหมอ
เอา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> เอา ไม่ใช่แบบนี้แหละ
ใช่แล้วเดี๋ยวหมอไปฉีดเลือดเพิ่มก่อนนะ
พี่ทำผม
นี่คือเลือดใช่ไหม
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเลือดเลือดจริงด้วย
อย่าโดนเส้นประสาทไม่ได้ต้อง
เฮ้ยผมเมื่อกี้ผมป้อนผมป้อนทางปากเลยหัวหน้า
ดูก่อนตรงนี้อืม อืมดีมากถูกต้องแล้ว
<laughs> เฮ้ยคุณหมอ
ใช่